ครับผมนายทันพิสิทธิ์อำนวยเกียรติเลิศชื่อเล่นชื่อฟลุกครับ มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี แต่โปรเจกต์นี้เริ่มต้นที่โรงเรียนตรุณศิกขาลัยครับ ก็โปรเจกต์นี้ชื่อว่า Space Box CubeSat จริง ๆ มันมีโปรเจกต์หลายโปรเจกต์มากที่เกี่ยวกับ Space Box แต่ว่าเวอร์ชันนี้ที่ผมเอาส่ง TASA คือ CubeSat ครับ CubeSat มันคือดาวเทียมขนาดเล็ก ที่ใครๆก็สามารถสร้างมันได้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กมปลายมต้น หรือว่ามหาลัยจนถึง professor หรือนักวิจัยต่างๆ ซึ่ง CubeSat จะมีขนาดอยู่ที่ 10คูณ10เซนติเมตรลูกบาศก์เซนติเมตรอะครับ แล้วก็เราจะปล่อยมันขึ้นไปเพื่อศึกษา ในอวกาศว่ามันเป็นยังไงมั่ง ก็จะเหมือนดาวเทียมเลยคือปล่อยขึ้นไปเลยครับ โดยจรวด ก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็สิ่งที่ฟุกต้องการจากมันก็คือว่าในอนาคตเนี่ย CubeSat มันสามารถพัฒนาไปหลายอย่างมาก แต่สิ่งที่ฟุกอยากดึงมาใช้ใน CubeSat คือการที่ เราสามารถ ส่งมันขึ้นไปหลาย ๆ ดวงใช่ไหมครับ แล้วก็ทำเป็น constellation เสร็จปุ๊บมันจะเป็นกลุ่ม CubeSat หลาย ๆ ดวงที่มีกล้องอยู่ในนั้น ซึ่งสามารถถ่ายพื้นโลกได้ แล้วเราก็สามารถเก็บรูปเนี่ย real time ออกมาได้ แล้วก็สามารถทำเป็น Open Map ให้กับทุก ๆ คนได้ มันจะดีกว่าพวก Google Map อีก เพราะ Google Map มันจะได้เขาจะอัปเดตแค่ 2 ปีครั้งหรือว่าปีหนึ่งครั้ง ซึ่งมันทำให้ Data มันเก่ามาก แต่ Data ในครั้งนี้มันจะทำ Data ที่เป็น real time สามารถเปลี่ยนได้ทุกวันหรือทุก week อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับก็ CubeSat ของฟุกตอนนี้เป็น Engineering Model ดวงแรกของประเทศไทยที่พอเห็นรูปร่างแล้วก็พอใช้งานได้แล้ว ฟุกก็พอมั่นใจว่ามันสามารถเข้าใน 1 ใน 5 ได้ครับ ครับก็ CubeSat ของฟุกตอนนี้ก็ เป็น Engineering Model ดวงแรกของประเทศไทยครับ ก็ฟุกก็พอมั่นใจว่าน่าจะเข้าภายใน 1 ใน 5 ทีมสุดท้ายได้ครับ